มองกล้องด้วย จะหลับอีกแก
ทำหน้า ทำหน้าทำตา ก็ดูขิมอ่ะ นะ
ไอ้นี่อ่างเหมือนในโรงแรมอะ <laughs> อะไรนะ จากุชี่
ฟอง
มีฟองด้วยมีฟอง
แม่ นั่นแหละไอ้น่าสงสัยอยากกันนะ
ตัวนี้อยาก
เข้าตา ดูตอนคืนนะครับ
ถูรักแร้
ได้
อันนี้คิวต่อไป นี่ลูกค้า รอต่อคิว
อยู่เฉย
เชิดหน้าตัวนี้ต้องเชิดหน้า
ตัวโน้นเชิดหน้า
อ้าวเหรอ
ไม่สบาย
มันจะให้ถูคอเปล่า
จ่ายค่าอาบน้ำไปเลยเฝ้าบ้านทั้งคืนนี่
เข้าบ้านกับหวนทั้งคืน เข้าตาลูกค้าว่ะ
ลูกค้าตัวต่อมา
อ๋ออ๋อ มอนมอนเนี่ย
อันนี้ยอมไม่ยอมนั่งง่ายเหรอ
ที่มอนนี่มันแบบนี้ มันตลอดเลยมอน มอน
ลูกค้าตัวนี้รอคิวนานมากมารอตั้งแต่เปิดร้านอ่ะ
โดนแซงคิวหมดเลย
แต่ว่ามอนไม่เอา
ไหนล้มมิ้มจะอาบมั่ง <laughs> ได้ยินว่าเหมือนจะอาบมั่งล้มน้ำรั่วน้ำไหลเอาจอบไป กักน้ำ
มองกล้องมองกล้อง
มอง ตัวเล็กนี่อาบยาก
เอาดิหรือว่าจะมันดิ้นไง
นี่ต้องไว้สักพักแล้วต้องอาบน้ำเปล่า
ม่อน ลูกค้าม่อน
ตลกมามัน
<laughs>
ดีๆก็ตาขาว
สระผมด้วย
สะหูด้วย
โอ้โห หมัดเยอะ โอ้โหหมัดข้างหน้าเลยเนี่ย ดูหมัดขึ้นดิ
อืมเนี่ย
ไอ้แล้วมันหูมันพับอย่างนั้นนะ นิ่งไว้ตัวนั้น เดี๋ยวจะออกแล้ว
ลูกค้าตัวถัดไป
เอา
อ๋อ
ไม่ได้ละ
อุ้ย
ก็ไว้เออ
ไป
หนาวแล้ว
ไม่ได้
เต็มขาเลย ช่วยกูที
ไอ้ตัวนั้นร้องเหรอ ม่อน
ตอนนี้พอดีก็วันหลังเนี่ยหาทำแล้วไม่ต้องกลับมาพวกมึง
ยา พุงป่อง
ไหลแล้ว
ปล่อยไหล
โอ้ยไหลเดี๋ยวหัวทิ่ม มาดี
หลับจะหลับแล้ว
หนาวหนาวหนาวสั่น